นี่เราเปิดหัวกันด้วยมวยเล็กๆนะครับนะเป็นมวยดีมีอนาคต นะครับคู่นี้นี่ต่อยกันทั้งหมด3ยกครับ ฝ่ายแดงนางฟ้าศิษย์ครูเสือครับจากอำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองขณะที่เจริญทรัพย์สิงห์คลองสี่ เป็นนักชกจากอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ครับ วันนี้เราทำการ ไลฟ์สด ถ่ายทอดสด นะครับนะโดยยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับช่างเก่ง นะครับนะวันนี้เป็นยูทูบเบอร์เนื่องจากว่า ทีมงานของเราวันนี้นี่ ทีมงานที่หนึ่ง นะครับนะอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา นะครับนะพร้อมกับปี่สดกลองสด นะครับ และตางอ่างทองครับ ขณะที่ เวทีนี้นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของ ช่างเก่ง นะครับนะเจ้าของกิจการโรงกลึงแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ ที่ มีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นนี่ บอกไปทางบ้านครับเปิดดูเลยครับนะ ดูลีลาการไหว้ครูนะครับ ผ้าผสม พรมสี่หน้าสาวน้อยปะแป้งบรรจงแต่งหน้า แล้วก็ขึ้นมาครับนะจะเป็นพรมยืนแล้วครับนะตอนนี้มาแล้วครับนะไปสี่ทิศ ดูลีลาการไหว้ครูครับ ดูนะครับนะดูครับลีลาครับ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเสี่ยมาโนดนะครับนะคุณมุ่งพงศ์วรวิจิตรครับ ดาบตำรวจจตุรงค์พิพัฒน์คุณสุภรัคนาแป้นแสง นะครับผู้ใหญ่สถิตคุณนริศราแสงร้ายครับ เสียเผือกครับคุณบุญส่งคุณรัฐบุญหอม นะครับวันนี้ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นะครับเราใช้ทีมงานบรรยาย นะครับโดยสพิญญา วัดนกครับภาค เอาละครับตอนนี้ว่าลามแผงสอน ครับ สามยกนะลูกนะสามยก ถามว่ามีผลการตัดสินไหมมีนะครับบอกเลยมี แดงนี่ผู้เป็นบิดาครับครูเสือ นะวันนี้นี่เป็นผู้ปกครองนักมวยแล้วก็เดี๋ยวจะชกมวยย้อนยุคด้วยเอา นะผู้ที่สอนถอดมงคลบ่ายน้ำเงินก็คุณพ่อแหละครับ คุณปีชา นะครับนะคุณปีชาแหละครับ ยกที่หนึ่ง วางขวาเตะซ้ายขวาขวาหมัด สวนใหม่ลูกจ๋าสวนใหม่ ตามบล็อกนะครับ ให้พักก่อนเลย เอาละครับต้องออกอาวุธลูก ต้องออกอาวุธต้องออกอาวุธสู้สิลูก เอาลูกเอา มา สวนเลยลูกสวนเลย เตะบ้างสิลูกเตะบ้าง เอา ไม่ยอมออกอาวุธอีกแล้วลูกนะ